เขินอะจริงๆ เอาจริงๆ เขินวันนี้มีแบบเซียนไก่มานั่งชมในรีวิวอยู่ด้วยโหทำตัวไม่ถูกเลยครับ กูรูทางด้านรถมาชมผมรีวิวคันนี้ครับ กับตัวของ Fortuner 2.8 ครับ ตัวท็อปนะ เป็นตัวของ Sigma 4 4 Wheel 4WD ปี 2019 ครับ สีขาว สีฮอต สีฮิต ของใครหลายๆคนมีติดบ้านไว้ครับ สวยงาม แล้วก็เป็นรถ 7 ที่นั่งนะที่ขายดีก็นับว่าเป็นอันดับหนึ่งของไทยเลยก็ว่าได้ครับ บนท้องถนนก็จะเห็นวิ่งกันเยอะมากๆนะครับ มาใครชอบ Fortuner นะ มาดูคันนี้กันหน่อยนะครับ ผมเล่น 2.8 ตัวท็อปไปเลยครับ หน้าตาสวยงามตามแบบฉบับของตัวของเขานะครับ ผมก็สไตล์ของตัว Minor Change นะ ไฟก็จะเล็กลงเรื่อยๆครับ สมัยนี้เน้นในเรื่องของแบบความสวยงามนะครับ เน้นในเรื่องของความมินิมอลแต่สมรรถนะ แล้วก็เรื่องของการขับขี่ก็ยังดีอยู่ครับผมหน้าตาสวยแบบนี้ล้อก็จะเป็นตัวของ two-tone แบบเดิมๆนะครับ เน้นรถเดิมเป็นหลักรถสวย เดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับ เปิดมานี่คุณสังเกต แล้วก็รู้ได้เลยว่าคันนี้เป็นตัวของ 2.8 แน่นอนครับไปดูภายในกันครับ เปิดมาก็จะเห็นเลยครับผมกับตัวของเบาะนะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับนี่นะ 2.8 4 wheel ตัวท็อป เอาล่ะ ถ้าเกิดใครชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดโดยส่วนตัวแล้วผมชอบตัว 2.4 มากกว่าที่เป็นพวกเบาะน้ำตาลเข้มนะ ผมว่ามันกำลังโอเคนะครับ แต่เรื่องวัสดุต่างๆเนี่ย ชอบนะครับ ตั้งแต่ตัวด้านหน้านะครับ หนังหุ้มด้านหน้าเนี่ยโอเคเลยนะครับ สวยพวงมาลัยก็เป็นตัวของ Multi Function Paddle Shift ด้านหลังตัวนี้มีให้ Insert นี่ลายนี้ชอบนะครับ ผมตัวของสีดำนะครับ เข้ากันกับตัวของที่ครอบเกียร์ตัวนี้นะครับ แบบเดียวกันเลยครับ แล้วก็ในตัวของหน้าจอนะครับเป็นระบบแบบสัมผัสนะ ไม่มีปุ่มไม่มีอะไรทั้งนั้น สัมผัสล้วนนะครับในจุดนี้ แล้วก็ในตัวของการขับ 2 ขับ 4 นะครับ เดิมๆนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่หยิบบิดใช้งานได้ง่ายๆ บางคันบางรุ่นอยู่ตรงกลาง บางคันบางรุ่นอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ Toyota เขาก็อยู่ทางด้านหน้านะครับ สวยงามน่าใช้ครับ เบาะสะอาดสะอ้านใหม่สวยนะครับ ดูดีเลยทีเดียวก็ให้ความโปร่งความโล่ง ด้วยความที่เขาเป็นสีอ่อนนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางตามสไตล์ Fortuner นะครับ เบาะท้ายก็พับแยกซ้ายขวานะครับ สเปคเดิมนะครับ เป็นสเปคที่มหาชนจริงๆ ชอบกันเยอะ ซื้อกันเยอะ เอาดิไปดูราคากันหน่อยคันนี้เท่าไหร่ไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่า ใครหารถครอบครัวใช้นะครับ พร้อมเดินทางไปกับคุณได้ทุกที่ครับ นี่จบได้เลย 2.8 4 ขับไปต่างประเทศยังได้เลยครับ สเปคนี้ ทักกันมานะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 939,000 บาทครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะ 0837777747 และ 0837777757 ที่โตโต้คาร์ครับ วันนี้สวัสดีครับ